สวัสดีครับลุงรักลุยสวนครับผม มื้อนี้นะครับ ผมสิพามาเบิ่งประเพณีของ อ่าชาวบ้าน ของเฮานะครับ เป็นประเพณีเลี้ยงข่วงนะครับเนาะ ก็สิมีพี่น้องนะครับเพิ่นมาฟ้อน ในงานเลี้ยงข่วงเนาะ
หมอมามาเลยเด้อหมอมา
<laughs> เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นสิทำพิธีแล้วนะครับเนาะ อ่าตอนนี้ก็กำลังรอชมนะครับ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็มาหลายนะครับเนาะเดี๋ยวอีกจักหน่อยเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งนะครับว่า อ่าพิธีเพิ่นเป็นแนวใดนะครับเนาะ อ่าพิธี ครับนี่ก็เป็น ประเพณีของ อ่าชาวบ้านนะครับเนาะเป็นประเพณีพื้นบ้านของชาวอีสานเฮานะครับ อีกประเพณีหนึ่ง เพิ่นเอิ้นว่าประเพณีเลี้ยงข่วงนะครับเนาะ ก็สิมี อ่าพี่น้องเฮานะครับมามาฟ้อนข่วงกันนะครับ ข่วงนี่ก็คือของรักษา อ่านะครับเนาะ ก็สิ ตอนนี้นะครับก็สิ เอ่อรักษาคนไข้คนโซ่นะครับเนาะ เอ่อที่เห็นอยู่นั่นคือคือร่างร่าง ร่างทรงนะครับเนาะ ขออนุญาตเด้อ อันนี้ก็จะเป็น เป็นร่างทรงหรือว่าเป็น เป็นคู่บาเนาะเป็นคู่บา เป็นไทยนะครับเป็นไทยเป็น เป็นไทยเป็นแถนนะครับเป็น อันนี้เป็น เพิ่นเอิ้นว่าคู่บานะครับเนาะ อันนี้เพิ่น เอ่อเป็นพิธีอีหลีนะครับเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นี่ ซึ่ง บริเวณพิธีนะครับก็สิมี ดอกไม้นะครับพวงมาลัยต่างๆนะครับห้อยไว้ นะครับ ประดับประดานะครับเนาะ แล้วก็มีเครื่องเซ่นไหว้นะครับเนาะ อ่าก็ ชาวบ้านเพิ่นก็สิมาฟ้อน นะครับ แล้วก็สิมีลูกศิษย์ลูกหานะครับ อ่าทั้งหมดนะครับ อ่า นะครับ เป็นลูกศิษย์ลูกหา นะครับ ของเพิ่นนะครับเนาะ อ่า ซึ่ง แต่ละปีนะครับก็สิมีการ อ่า ทำประเพณีนะครับ ประกอบพิธีนะครับเนาะ นะครับอันนี้เป็นเป็นครูบานะครับนี่ อ่าเพิ่นเอิ้นว่าครูบานะครับ เอ่อ ก็สิ บรรเลงด้วยเสียงแคนนะครับ เสียงแคนเสียงชิงนะครับ อ่า อยู่ในงานนะครับเพิ่นก็สิ เฮ็ดไปจน ฮอดประมาณหกทุ่มนะครับแล้วก็ยามมื้อเช้าเพิ่นก็สิขึ้นไป อ่า แต่ละเฮียนแต่ละเฮียนนะครับเนาะ อันนี้คือประเพณี งานบุญเลี้ยงควง บุญควงนะครับบุญเลี้ยงควงนะครับเนาะ ก็เป็น ทางภาคอื่นก็ที่เป็น ว่าเป็นบูชา อ่าผีไทยผีแถนก็ได้นะครับเนาะเป็น นี่นะครับเนาะ ก็สิมี อ่านะครับ เอ่อ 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 นะครับ อ่าทุกคนก็จะ มาฟ้อนให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับเนาะให้ อ่าให้อยู่ดีมีแห้งนะครับเนาะ แต่ละปีนะครับเป็นซึ่งเป็นของรักษาของอ่า แต่ละเฮียนเพิ่นนะครับเนาะ มันต้องเข้าตายทั้งในพี่น้องเอ้ยจังสิเห็น <laughs> อันนี้สายาว่าจังไดนอนี่
อันนี้บัวสอนค่ะ
บัวสอนอันนี้บัวสอน
โอ้ย
เออแต่ละคนก็มีสายาเนาะ <laughs> สายาของเพิ่นแต่ละคนนะครับเนาะ อ่าเป็นของปกปักรักษาอยู่แต่ละเฮียนนะครับที่เพิ่นที่อ่าลงมา มือนี้นะครับลงมา ปกปักรักษาพี่น้องนะครับเนาะ ให้อยู่ดีมีแห้ง แม่นบ่ยาย สิมาปกปักรักษาให้ขอสัมภาษณ์ได้เด้อ
อ่าเชิญเลยค่ะ
อัน อันพิธีนี่เพิ่นเพิ่นเป็นพิธีอีหยังครับนี่
เอ้าคนเล่นข่วงเล่นปางน้ำปีน้ำเดือนมันเห
เป็น เป็นเรื่องเป็นเหรียญควงเนาะ
อืมให้อยู่ดีมีแห้งเลี้ยงห่านเลี้ยงหอ
ให้อยู่ดีมีแห้งแม่นบ่
ผู้เพิ่นรักสมรักษา
โอ
มีห่านมีหยังก็เพิ่นก็รักสมรักษาเฮาลูกเต้าลูกเผิงลูกเทียน
้ โอ้อยู่มีห่านมีหออยู่เฮียน
ให้อยู่ส้มกินเย็น
เอ่อ อันที่เพิ่นที่เพิ่นเข้าทรงนี่เป็นเป็นเรื่องจริงเนาะ
แม่น
เออบ่ได้บ่ได้แกล้งเฮ็ด
บ่แกล้งบ่เป็น
แกล้งบ่เป็นแม่นบ่เป็นเป็นเรื่องจริงเนาะ
แกล้งบ่เป็น เป็นเรื่องจริงบ่แม่นเพิ่นก็บ่เว้า
บ่แม่นก็บ่เว้า
ของหมู่นี้บ่ได้เฮียนเกิดเอง
โอ้
บ่ได้เฮียนคือถ้ำ
เพิ่นมาง่อยตัวเพิ่นลงมาแต่พูนเพิ่นมาง่อย
โอ้เพิ่นมาจากเทิงฟ้าเทิงสวรรค์พุ่น
มาจับเฮาเอง
เออขอโทษได้ยายยายมีชื่อนำเพิ่นบ่
บ่ข่อยบ่มีชื่อของเพิ่นดอก
บ่ของของยายนี่มีชื่อจังไดครับนี่
ของยายมีชื่อท้าวกาลเกต
ท้าวกาลเกตเนาะครับเนาะโอ้ อันนี้นะครับจากผู้เพิ่นมาร่วมงานนะครับเนาะเพิ่นก็สิ เป็นลูกเผิงลูกเทียนเป็น ลูกศิษย์ลูกหาเนาะยายเนาะ
แม่น
ครับ
ครูบาใหญ่ก็คือแม่นั่นครูบาเฒ่านั่น
โอ้นั่นทั้งพุ่นนะครับที่เป็นครูบาเฒ่านะครับเนาะ เอ่อนี่เฒ่า องค์ทองนะครับ
อ้าวไปเลยไปเลยไปเลย
อันนี้ที่เป็นคณะ อ่า หมอแค้นนะครับที่ได้เฮ็ด ประกอบขึ้นนะครับเพื่อที่ได้ให้ อ่าแต่ละเท่าแต่ละนางนะครับได้ฟ้อนได้อุได้ ลงมาฟ้อนกันนะครับเนาะแต่ละเท่าแต่ละนางเพิ่นได้ลงมา โบสถ์มาผายเนาะ เอออันนี้อันนี้เท่าหยังเนาะนี่เนาะเป็นเป็นชื่อจังไดเนาะฉายานี่
คอนเว้ยคอนเว้ย <laughs> เราคอนเว้ย
ฮะ อ๋อเท่าคอนว้อยนะครับเนาะ เออ เออเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งครู่บาเพิ่นนะครับเนาะ อันนี้อันนี้คือครู่บานะครับเนาะนี่เป็นครู่บาเพิ่นนะครับเนาะ เออ งวดนี้ได้เลขแล้วบอกงวดนี้ <laughs> แต่ละก็